ครับผมพามาชมที่กลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งก็คือกลุ่มชาติพันธุ์อาข่าครับผม อาข่าที่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มอะไรว่าจะว่าพี่น้องดอยก็ได้เขามีงานที่ศูนย์ งานดอกไม้เชียงรายเขามาจัด นิทรรศการวิถีชีวิตครับผม อาข่านี่ผมก็ไปหลายที่ก็เจอ หลายที่มันก็อยู่แต่ตอนนี้ผมมาดูเขาที่ งาน ดอกไม้เชียงรายนะเดี๋ยวจะลองคุยสัมภาษณ์เขานิดๆหน่อยๆนะ อันนี้วิถีชีวิตของเขาที่เขาจัดนะ อาข่าเนี่ยเขาจะเย็บผ้าผมที่เป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์เขานะผู้หญิงเขาจะ เย็บปักถักร้อยนะผมเย็บปักถักร้อยนะ จะลองขออนุญาตอันนี้ โอท็อปของเขานะเสื้อผ้าของเขาชุดประจำชนเผ่าของเขานะผม ถุงย่าม สวยอยู่ นี่เป็นงานที่ว่าเขาทำ handmade นะ เรือนเขาก็เป็นเรือนคาปกตินะ เราเฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดอย่างเฮ็ดช่าง เฮ็ดผ้าเนาะ
กระเป๋า
กระเป๋าเนาะ อันนี้กระเป๋าเนาะอันนี้ลูกที่ไหนมาดิ
เนี่ยแสนสุข
ฮะ
แสนสุข
อ๋อแสนสุขอ๋อแสนสุขแสนสุขดอยแสนสุขเนาะ
อำเภอแม่จัน
แม่จันเนาะ มากี่วันละ
นี่4 วัน
4 วันเนาะอยู่กันกี่คนเอ่ย
ห้าคน
5 คนนอนนี่ก่อนนอนนี่ก่อน
นอนนี่
นอนนี่5 คนเนาะอ๋อโอเคโอเคแล้วงามงามเลยงามเลย อันนี้นะพี่น้องอาข่านี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวดอยอย่างหนึ่งที่เขา ผู้หญิงต้องเย็บปักถักร้อยนะผมปักผ้านะ ชุดประจำเผ่าของเขานี่สวยนะ อาข่านี่เขาจะมีประเพณีแล้วว่ากินวอนะปีใหม่ แถว ทางแม่สายก็แถวพาหมีนะแล้วก็เทิดไทย แล้วก็ทางแม่ฟ้าหลวง อยู่แม่จันเนาะ อ๋อแม่จันเนาะอ๋อผม เดี๋ยวขอถามกันเนอะอัน พี่น้องอาข่านี่กำกินน้ำมาจะเหรอ
กินน้ำเหรอ
กินน้ำ
อีจุดอ
อีจะกินข้าวเหรอ
หอจะจา
อ๋อหอจะจาเนาะหอจะจาโอเคโอเคเอาหอจะจาอันดับ1 ถึง 10แล้ว1
ฮะ
1 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหรอ
ที่นี่สู้เองอ่ะกูชีเยกูเช
อ๋อ1 ถึง 10
นี่เช
นี่เช่เนาะอ๋อ
ห้านี่งา
หานี่งานเนาะ
เออ
100เหรอ
แล้วทียา
ที่ยา
อ่า
1,000เหรอ
ทีพา
ที่พา10,000เหรอ
ฮะ
10,000 10,000
ทีมือ
ที่มือเนาะ
เออ
อ๋อครับผมนะ จริงๆอ่ะ
หนึ่งแสนนี่ทีใช่บะ
ที่ใช่บาทเนาะ
เออ
อ๋อ ผมก็เคยคุยกับพี่น้องอาข่าอย่างเวลาไปดอยนี่ก็เจอกัน แต่ว่าอาข่าก็มีหลายกลุ่มเหมือนกันเนาะนี่พี่น้องอาข่านี่ก่อนนี่มีหลายเมียวเนาะ
อืม
อ๋อมันมีกี่เมียวนะพี่น้องอาข่านี่มันมีกี่เมียวเนี่ย ถ้าว่า
อุโล
อ๋อ
ลอมี
อ๋อ
พามีอาเคอาคา
อ๋อ
อาจออาคา
อ๋อ
อุพีอาคา
อ๋อ ครับผมเขาก็แบ่งกันคล้ายๆอย่างเป็นหลายเหมือนพี่น้องดอยนะดอยก็มีหลายกลุ่มหลายดอยเหมือนกันพี่น้องอาคาก็หลายกลุ่มหลายกลุ่มเหมือนกันเนาะ เฮาว่าอาคาตั้งไหลนากับอาคาตั้งเฮานี่ปากกำนี่ฮู้กันก็ภาษาคนละภาษาก็ภาษาเดียวกันก็
ฮู้
บ่ฮู้กะ
ฮู้ อาคานี่ฮู้อาคา
อาคานี่ฮู้อยู่เนาะ
ภาษาอาคานี่หลายเมียวก็ฮู้
อะไรเมียก็ฮู้เนาะ
นี่อาคาก็ภาษานี่รู้
อ๋อ
อาคานี่รู้
อ๋อ
พูดได้อาคานี่
พูดได้อยู่เนาะ อ๋อ
เผ่าอาคานี่หลายเผ่าก็พูดได้
พูดได้อยู่เนาะ
ก็พูดได้อยู่
อ๋อ แล้วร้านกินวอแล้วปีใหม่นี่เรียบร้อยไปหรือยังเนี่ย ปีใหม่อ่ะปีใหม่เขาว่ากินวอเมื่อเขาปีใหม่เขาเนี่ยโลกชิงชาเนี่ยแล้วกะ
แล้ว
แล้วเนาะ
แล้ว
อ๋อ
มีแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เอาเขาต้องมีแล้วก็เทศกาลอะไรบองโจชั่วที่ว่าตอกอันนั้นน่ะโบราณโบราณนะเนาะ ครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในของอาคารนะมีงาน เย็บปักร้อย กลุ่มอาคานี่ทางเชียงตุงทาง12ปันนาในอดีตก็เคยมีไว้อยู่นะเขาอยู่ตั้งนมตั้งนานนะกลุ่มอาคานี่ ชาติพันธุ์อาคาก็ถือว่าเป็นชาติพันธุ์ดอยอย่างหนึ่ง ผมมางานที่ดอกไม้เชียงรายนะมาดูชนเผ่าเขาหลากหลายชนเผ่าก็มาลองถามเขาว่าตะกี้นับ1 ถึง 10ว่าไงมั่ง เป็นภาษาท้องถิ่นเขาผม ก็ งานเย็บปักถักดอยเขาเป็นผู้หญิงอาคานี่เขาต้อง เรียกว่าต้องเย็บผ้านะเย็บผ้าเป็นนะเนาะเอา ปักผ้านะรายละเอียดของเขา ให้ดู เป็นเอกลักษณ์เขาพี่น้องอาคานี่ ครับผมเดี๋ยวดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อละตอนนี้ผมมาที่ เชียงรายนะผม